เย้ โอเคนะครับ ขอบคุณนักแสดงทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆ
แค่เรายังกอดคอ แม้ทุกคนในโลกหันหลังให้ฉัน มีเพื่อนเท่านั้นพอจะผิดจะพลั้งไปสักเท่าไหร่อภัยให้เพื่อนได้เสมอ จะใกล้จะคนหนึ่งเท่านั้น พาฉันก้าวไป
แค่นั้นมันก็พอที่ฉันนั้นอยากขอสักคนที่ปลอบโยนหัวใจ ดู เหมือนว่าใจร้ายแต่ยังมีฉันคนหนึ่ง ที่คอยเข้าใจ คนที่ชอบกอดคนที่ไม่จากไปไหนสัญญาจะไม่ทิ้งกัน
ได้ไหมฉันเลือกอะไรได้ไหม หากว่าฉันเลือกไม่ได้ งั้นก็ขอเป็นตัวเลือกให้เธอเลยแล้วกัน คุณและคุณเท่านั้นทำให้ใจหวั่นไหว โปรดส่งเธอให้มารักฉันที Love love I need somebody to love แต่คนนั้นต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอน่ารักกันรักแล้วไม่มีวันจะกด
ไปแล้วเธอก็อ่านไม่ตอบไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกวนใจเธออยู่ตลอดแต่ฉันก็ไม่เคยท้อถ้าเธอให้ฉันไปง้ออะไรที่เธอต้องการฉันจะไปหาให้ไม่ต้องขอเอาแล้วนิ้วโป้งเธออยากเจอแต่นิ้วก้อยเธอเกี่ยวกันหน้ามาเกี่ยวกันไว้ง่ายๆถ้าฉันไม่รักฉันจะไม่งอไม่งอนถ้าเธองอนฉันจะไม่ alright alright ถ้ายังไม่หายก็ยังไม่ท้อไม่งอนจะไปงอให้รู้ว่ารักแค่เธอ Oh baby งอนฉันก็จะงอต่อ งอตลอดไปฉันงอตลอดไป ตลอดไป Alright alright alright
16ยังไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนเลย ยกเว้นในซีรีส์
อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่คนจะได้เห็นหน้าไอ้หมาแบบสด
แต่ผมก็เห็นสกายหน้าหมาสำหรับผมตลอดนะครับ
ไปโอ้ชี้โพงให้กระลอกซะละ
ๆเหมือนจะเป็นคำด่านะทุกคนทำไมมันดูหวานจังวะ <laughs> อ่ะโอเคหน้าหมาจากสกายครับ1 2 3หน้าแมวทำไงก็ทำอยู่ตลอดนี่
นี่แหละ
อ่ะพร้อม1 2 3 เออ
ทำหมายัง
ผมทำอยู่ครับ
อ่ะ โอเค น่ารักไหมฮะทุกคน น่ารัก
ทั้งแบบสมองจิตใจร่างกายทุกอย่างเลยก็ แต่บางวันนี้ก็ฟินแล้วนะ
ฟินไหมเห็นผลตอบรับที่คน
มากฟิน
เป็นทางใจอยากให้เธอพิสูจน์ ถ้าใจเธอนั้นยังว่างอยู่ให้ฉันเข้าไปดู ฉันจะได้รู้ว่าข้างในใจเธอนั้นมันจะมีฉันบ้างไหม มาทำอะไรดีกว่าแค่มองตา ให้ฉันได้รู้ที่ได้ไหมว่าข้างในนั้นมีใครอยู่ Knock knock who is there?
แต่วันแรกแบบพวกเราแบบคือเอาง่ายๆคือเพอเจอร์วาดฝันไว้เยอะมากครับแบบมันเกินฝันพวกเราไปมากแบบดีใจจริงๆแบบไม่คิดว่าจะมีภาพนี้แบบ ใน moment ของตัวเองจริงๆอะไรเงี้ยแบบขอบคุณที่มาเก็บบรรยากาศความทรงจำนี้แบบไปด้วยกันอะไรเงี้ยผมว่าถึงแม้มันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่ความทรงจำมันจะอยู่ยาวไปแน่นอนครับขอบคุณมาก
ครับ ใช่ครับจริงๆเคยพูดเล่นๆกับนานี้แบบ ระหว่างทางระหว่างคิวเงี้ยแบบถ่ายเสร็จแล้วก็กลับบ้านด้วยกันใช่ไหมมันรถตู้กองไปส่งแล้วก็แบบคุยกันเล่นๆว่าแบบ
ไม่เหมือนเขาพิราบนะนี่พิราบเขาต้องเรียกพิราบ
<laughs> คือมันเหนื่อยมากๆแล้วก็แบบคุยกันเล่นๆโอ้ย นิดนึงเว้ยเพื่อน เดี๋ยวจบเรื่องนี้เดี๋ยวเซนชินแม่งก็ดังแล้วเว้ย <laughs> คุยกันขำๆแบบตลกตลกแบบ cheer up กันให้หายเหนื่อย ใช่ครับก็ดีใจที่แบบมีวันนี้ที่ได้มา